ที่สามนะครับรอบนี้รองสุดท้ายแล้วนะครับ เชื่อผมนะพี่พีเขาเปลี่ยนแล้วเราไม่เอาแอปเปิลขึ้นมาแล้ว หนึ่ง สองสามมา ไป พี่พี่ดิ มีไหมมีใครตรงไหมเนี่ย ทางด้านนี้แบ่งมาทางด้านนี้สองคนได้นะครับเชิญครับ ผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวนะครับสำหรับเกมเมื่อสักครู่นี้นะครับ ได้แก่คุณ ทำเวลาไปบอกเวลาก่อนเก้าวินาทีกับอีกสิบสามเสี้ยววินาที และเขาคนนั้นคือ คุณคุณจอยครับยินดีด้วยครับ ทีมงานมอบของรางวัลหน่อยนะครับ เดี๋ยวตากล้องเราเก็บภาพนะครับเป็นภาพนิ่งก่อนตามด้วยภาพเคลื่อนไหวครับ โอเควิดีโอนะครับหนึ่งสองสามปรบมือได้เลย mini heart ได้เลยไก่ทำท่ากินไอติมหน่อยกินกินคาเนโต้หน่อยกินคาเนโต้ เออ โอเคได้ไหม เรียบร้อยปรบมือกับผู้โชคดีบนเวทีด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคนครับ วิมลรัตน์ยิ้มมาเจ็ดเจ็ดแปดสองครับ คุณวิมลรัตน์ครั้งที่หนึ่ง ยังอยู่ครับคุณวีแต่ว่ามันนั่งพื้นนานไปหน่อย เชิญหน่อยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆหลบให้คุณวิมลรัตน์นิดนึงนะครับ คุณแม่ไม่ต้องเขินเป็นผมผมนั่งอย่างเงี้ยผมลุกขึ้นมาก็ช้าไปธรรมดา หยอกหยอกมาเชิญครับ มาตอบคำถามกับบีบนเวทีหน่อยนะ มา โอเคด้านนี้ด้านนี้ ทราบชื่อเล่นหน่อยฮะ คุณออมนะ คุณออม คำถามนี้นะครับ อุ้ยจะตอบได้ไหมอ่ะ โอเค คอนเสิร์ตครั้งล่าสุดของพีพี จัดที่ไหนวันที่เท่าไหร่หนึ่ง สองสาม ได้ไปปะปรบมือกับคุณออมเลยนะครับคุณออมรับรางวัลถ่ายรูปกับวีนิดนึงนะ อ่าขออนุญาตมอบนะครับครับถ่ายรูปกันอันนี้ครับ ขอบคุณมากครับคุณออมปรบมือคุณออมหน่อยนะ ผมไปวันที่แปดอ่ะเราเจอกันปะ ไม่ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไปสองวันเลยอ่ะ โอเค คนต่อไปครับคนที่สามนะครับ คุณอุ้ยอันนี้สามครับ เหรอ โอเค ไม่ซ้ำค่ะคุณพี่ คุณ ฮะ คุณณัฐริกา ดวงบุภา อ่านชื่อผิดขออภัยนะครับศูนย์เก้าห้าสองครับ เชิญจ้าบนเวทีเฮ้ย เฮ้ยจะขึ้นมาบนเวทียังนะ ยังนะโอเคเชิญครับ มาตอบคำถามกับวีหน่อยนะ
ไม่ได้ให้มันรู้ไปดิ
อันเนี้ย อันเนี้ยต้องตอบให้ได้ อันเนี้ยต้องตอบให้ได้ ชื่อเล่นชื่อ ลูกปัดค่ะ คุณลูกปัดนะคุณลูกปัดคุยกับวีเหลือบมองวีสิผมเห็นแอบไปมองข้างเวทีนะอะไร คุณลูกปัดครับคำถามข้อนี้ถามว่า น้อง PP Kritt นะครับ คอนเนตโต้โคนโปรดของพีพีคือรสอะไร ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามมา
Apple Crumble ค่ะ
Apple Crumble ถูกต้องครับผม อ่ะรับรางวัลหน่อยนะครับลูกปัดมาเชิญเลย ทำยังไงอ่ะ